โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี มอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัล ให้กับนักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 61 ประจำปีการศึกษา 2554 ในงานสุดยอดเด็กไทยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียนครับ เช้าวันนี้ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 61 ประจำปีการศึกษา 2554 ในงานสุดยอดเด็กไทยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียน โดยมีนายอภิวัฒน์ หานปราบ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ฝ่ายจัดการศึกษาและพัฒนาวิชาการ เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัล ให้กับนักเรียนที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ ซึ่งประเภทการแข่งขันโครงการหุ่นยนต์ม.ต้น ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง กิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ กิจกรรมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศ กิจกรรมละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ กิจกรรมพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงินระดับประเทศ กิจกรรมเล่านิทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน
เป็นครั้งที่2ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ทำเพื่อโรงเรียนนะครับ สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนนะครับก็ประสบความสำเร็จกว่าครั้งก่อนเยอะเลยครับเพราะครั้งที่แล้วตกรอบในระดับภาคครับแต่ครั้งนี้ได้ผ่านเข้าไประดับประเทศนะครับก็เป็นโครงงานในหัวข้อหุ่นยนต์ในชีวิตประจำวันนะครับก็สามารถช่วยเตือนความจำของเราได้แล้วก็เตือนภัยในบ้านเราได้ครับเป็นเพราะความร่วมมือและความสามัคคีของพวกเราทุกคนครับที่ยอมสละเวลามาช่วยกันทำหุ่นยนต์นะครับ ก็สละเวลาตอนเย็นนะครับหลังเลิกเรียนก็มาช่วยกันทำก็ให้การสนับสนุนเป็นสถานที่คำแนะนำ ความรู้เรื่องการต่อวงจรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องการเขียนโปรแกรม ในระดับประเทศมี32ทีมครับผมก็ได้ผ่านไปรอบ5ทีมสุดท้ายครับ แล้วก็ได้รางวัลที่4กลับมาครับ
สำหรับนักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 61 ประจำปีการศึกษา 2554 ในงานสุดยอดเด็กไทยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียนในครั้งนี้ ทางโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ได้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียน เพื่อเป็นนโยบายในการพัฒนานักเรียนและครูผู้สอน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ทักษะ และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีโอกาสพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และทักษะการสร้างสิ่งประดิษฐ์จากงานศิลปหัตถกรรมอีกด้วยครับ
ความสำเร็จ ของ นักเรียนที่กำลังทำการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 61 ของ ภาคกลางและภาคตะวันออกแล้วก็ในระดับชาติ ทางโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนั้นโดยการนำของท่านผู้อำนวยการมาโนชกล้องเจริญ ท่านก็ พยายามที่จะผลักดันให้กับนักเรียนที่เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดจันทบุรีนั้น ได้มีความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ นอกจากนั้นก็ยัง นอกจากในเรื่องของทางด้านวิชาการแล้วก็ยังผลักดันให้นักเรียนนั้นเป็น สุดยอดแห่ง ผู้นำอาเซียนนะครับเป็นสุดยอดเป็นก้าวไกลสู่ผู้นำอาเซียนตาม วิสัยทัศน์ของเรียนของเรานั้น ก็เน้นในเรื่องของวิชาการอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ของเรียนของเราก็ในเรื่องของ การเรียนเด่น เพราะนั้นจะเน้นในเรื่องของวิชาการเพราะนั้นในความสำเร็จ ของทาง นักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศในครั้งนี้ที่ประสบความสำเร็จได้ก็เนื่องจากท่านผู้บริหารนะครับโดยท่าน ผู้อำนวยการมาโนชกล้องเจริญนั่นคณะกรรมการสถานศึกษา ของโรงเรียนนะครับเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีที่ให้การสนับสนุนคณะครูที่ พยายามฝึกซ้อมนักเรียนคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขัน และ ที่สุดก็คือตัวนักเรียนเองที่มีความตั้งใจนะครับที่จะทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดแล้วก็โรงเรียนของเขาคือโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี มันจึงทำให้การ เข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะวิชาการครั้งที่ 61 ประจำปี 2554 ในระดับภาคกลางและภาคตะวันออก จนถึงในระดับชาติประสบความสำเร็จจนทำให้เราได้รับรางวัลที่ 1 ในระดับ ประเทศ ได้แล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในระดับประเทศได้ในครั้งนี้ครับ